โอ้โห สวัสดีครับผม ครับก๋วยเตี๋ยวเขียด เขียดน้อยแล้วก็อาจจะมีเขียดอีโม่นำครับผม น่าจะครั้งแรกครับนี่ คลุกเคล้า มีกากหมูแบบ เจียวเองด้วย เป็นเขียดอบวุ้นเส้นแล้วนี่ ที่เด็ดลืมขี้เพี้ยกับน้ำตกเลือดยังเป็นแบบนี้ครับยังแดงอยู่เลย ต้องข้นๆตรงนี้ มาเทเขียดก่อนเลย แซ่บมากผมได้ครับผม เผ็ดสะใจ แซ่บมากนะครับผม คือเนื้อ ทั้งขี้เพี้ยทั้ง เลือด
พ่อก็เป็นคนอีสาน แม่ก็เป็นคนอีสาน ได้เกิดมาบนแผ่นดินอีสาน เป็นบ่าวไทบ้าน แต่ก็ภูมิใจ มักหาเที่ยวหาเล่นหากิน ตามท้องถิ่นไทบ้านบ้านเฮา ไปเล่นบ้านหมู่กะมีแน่กินเหล้า มีบุญบ้านเฮา กะม่วนนำกัน เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย ชวนไปหาหอยหาปูหาปลา เฮ็ดตามวิถีพ่อกับแม่สอนมา อยู่ท่งอยู่ท่า หากินข้าวป่า แซ่บมากอีหลี เกิดเป็น Luk Esan แม่นบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้ มีแต่ฮอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ จนบ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทย ย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน พ่อก็เป็นคนอีสาน แม่ก็เป็นคนอีสาน ได้เกิดมาบนแผ่นดินอีสาน เป็นบ่าวไทบ้าน แต่ก็ภูมิใจ เกิดเป็น Luk Esan แม่นบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้ มีแต่ฮอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ จนบ่อยากกลับกรุงเทพกรุงไทย ย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน ย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน
ครับ สุดยอดเลยล่ะ ได้ส่ำนี้
เกิดย้อนพื้นดิน กลิ่นโคลนสาบควาย เป็น Luk Esan บ้านอ้ายบ่าวโน ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็นเฟิร์สสตาร์ Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์ ถิ่นกำเนิดอ้าย FC รู้ เดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคนบ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็น Luk Esan มีน้องๆร่วมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ ไฟเตอร์ Subscribe Luk Esan อย่าเฝ้ารำคาญ กดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณ ติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป ไฟเตอร์ Subscribe กดไลค์อ้ายแน่หากเจ้าพอใจ ฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่ แบบผู้บ่าวดีกรีนำเนอ โอ้โอ้ ดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดา